แป๊บหนึ่งไม่ต้องมองครับ
Up
รอบเย็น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 มาอีกแล้วรอบเย็นมาอีกแล้ว
I
รอบเย็นมาอีกแล้วสามารถพยัคฆ์อรุณยิม
ปึ้ม มือจับคอผมครับจับคอจับหัวผมก็ได้ครับ ยืนกันมวยย่ำไว้ครับไป เก้า ปึ้ม
รอบสุดท้ายครับวันนี้รอบสุดท้าย
แล้วพี่ไม่จับ
วันอาทิตย์วันนี้รอบสุดท้ายวันนี้โอ้โห วันอาทิตย์ รอบสุดท้ายวันนี้ครับเนี่ยรอบสุดท้ายวันนี้รอบสุดท้ายวันนี้
เอาขาทิ้ง
เก้า
โอ้โห
พี่เก้า
สุดยอดเลย
พี่เก้าจับ ใช่ครับเก้า
เอาขวาทิ้ง
เก้า
รอบสุดท้าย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 วันนี้ วันนี้อาทิตย์นี้คนเยอะมากเลยครับเยอะมาก สามารถพยัคฆ์อรุณยิม
มาทีนี้ถอยถอยครับถอยไปหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องฉีด
ฉีดให้เขาเลยดิ
ฉีดขาเลยฉีดขา ยุงกัดไหม
You get the full treatment here, guys.
ยุงกัด
I don't think you understand what you paid for.
ยุงกัด ก่อน ทิ้งเช่นทิ้ง
Switch, switch.
สวิตสวิตโอเคสวิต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 
Boom, reach, knee. Good. Again.
มาพร้อมกันทีนี้พร้อมกันนะครับ
Good. Now, when you really
รอบทุ่มหนึ่งวันนี้ครับรอบทุ่มหนึ่ง
One step. No.
มาจะใส่บุโหโอ้ยหลายคักหลายแน่ อ่ะ แตกมาจนจนแตกมาจนจนแตกมาแต่ไส แตกมาจนจนแตกมาแต่ไส เบิดเหือเบิดแห้ง แตกกันมาจนจน <laughs> นี่ครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้ รอบทุ่มหนึ่ง6 โมงทุ่มหนึ่ง6 โมงทุ่มหนึ่ง สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
การมวยครับ
โอเค
จากอเมริกา
เก้า
จากอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์ เข่ากับก้าวแทงเข่าก้าวแทงเข่าก้าวแทงเข่า ให้ก้าวแทงเข่าอยู่
เก้าเลยครับเก้าเลยยื่นมือเลยไม่ต้องไปดึง ครับเก้าจับมาเลยครับพร้อมกันมาเก้า เพิ่ม ย้ำไว้ย้ำไว้ เก้า พร้อมกันนะครับเก้า
โอ้เข่าสวยเข่าสวยเข่าสวย
ขออีกทีครับไปเก้า เบิ้ม
เว้ย
ก้าวไปพร้อมกันเลยครับ โอเคเปลี่ยนการครับเปลี่ยนการ change ครับไม่ด้านนี้ครับด้านนี้แหละด้านนี้ครับ โอเค ทีนี้เอามือนี้จับนะครับ แล้วก็แทงแทง ตึ้ง
Touch.
มาพร้อมกันแล้วครับมา
Touch and knee. โอเคนะ Front step touch knee.
Right forward. Boom. Reach.
ถ้าโทรศัพท์จับได้ไหม
One. Knee. Left.
ปั๊บ
จึงมาได้ใส่ ฮะ เออย่างผ่านก็เอาเนาะ เออ
พร้อมกันครับ โอเคโอเค
เฮ้ย
ช้าพร้อมกัน
ย่างเบิ่งคะแนนโอ้ยครูเชียดกันนะ
ไป
เออ เดี๋ยวบ่ได้ ไปเข้าช่องน้ำเขาได้นะ
ไปไปไปอ่ะ โอเค go เอา ขออีกทีนะครับขออีกทีหนึ่ง ยืนหน้าไปนะครับไป เอา ตั้ม ทีนี้ เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
Tomorrow fighting.
การมวยครับการมวยไว้ครับการมวยไว้ ทีนี้ผมบอกถอย change กัน change ปั๊บ แอน อันนี้ step
ถอยแล้วแทง
มันจะเป็น step อย่างนี้นะครับดูนะ การมวย ผมบอกถอย
ถอยแล้วแทง นี่ขาเนี่ยขานั่นนี่เออเราถอยไปข้างหลัง เออแล้วก็แทงขานี่ เออไปเท้าพับหน่อย ถอยแทงถอยแทงถอยแทง ถอยแทงถอยแทง
No การมวยการมวยการมวย
เย้
โอเค พร้อมกันนะ
ทางไหนก่อนเนี่ยทางไหนก่อนเนี่ย
ขวาอยู่หน้าขวาอยู่หน้าครับ
ขวาอยู่หน้า
แทงขาไหนแทง ขา
แทงขานี้นะครับ
ถอยมาแล้วก็แทง
จังหวะถอย backward
แทงแทง
โอเคนะพร้อมกันครับมาเร็ว การมวยครับเอาเปลี่ยนการทำไมครับเอาเหมือนเดิม
ขาขวา อยู่ข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลัง ถอยแล้วแทงถอยแล้วแทงถอยแล้วแทง เบิ่งเอาเด้อผู้สิไปอเมริกันเบิ่งเอาเด้อ ฮะ ฮะ หาเข้าไปอันนั้นน้ำเนี่ยเขามาแต่อเมริกาเลยนะ
ก็ นี่ ไป switch side switch side switch side
เอาไว้ทีนี้แทงขวานะ
พร้อมกันนะ
เออไม่จับไหล่ข้างขวาดิเออแทงขวาจับไหล่ขวา
พร้อมนะครับ Are you ready?
Ready? Baby, baby.
เออถอยแล้วแทงถอยแล้วแทงถอยแล้วแทง ถอยแล้วแทงสลับข้างสลับข้าง ถอยแล้วแทงสลับข้างถอยแล้วแทง
ขาไหนหมู โอเคไป
ขวา
นี่
เออดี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 สิบ
Back.
นี่
ไปมา move ไป move ไป
power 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 นี่ power เออ power เออ good.
She's doing it too.
Back.
นี่
แยกไว้กัน
คุณหมูเอาไปเตะคุณหมูเอาไปเตะกัน
เออ
แยกไปสองคนนะครับ
ต้องแยกมา
เพราะมันพื้นที่ไม่พอ
เอามามามา
คนเรามานี่มาเออพื้นที่ไม่พอ
อืมอ้าวทำอะไร
สามคนงั้นสามคนงั้นมานี่
อืมอืม
สามคนนี้มานี่
อืม
เออกูมานี่มาเออ
แยกแยกกัน
ด้านนี้ด้านนี้ อย่าไปจ้องครับเพราะพื้นที่ไม่พอเมื่อกี้
มาจากไหนกันเนี่ย
โอเคแล้วกันมวย
ฮะ
ชลบุรีอ่ะ
ไม่อยู่ชลบุรีเหรอ กรุงเทพหรือมาจากชล
กรุงเทพอยู่แล้วแต่ว่าอีกที่หนึงอยู่
อ๋อ อืม
การมวยครับมาทีนี้ลองยกขาขึ้นมายกครับยกยกยกเตะยกเตะเตะยกค้างไว้ครับมือนี้เบี่ยงไป นี่บล็อกคิ้วครับขออนุญาตโทษนะครับบิดหัวไหล่ตีไปบิดหัวไหล่ไป เท้าขย่งขึ้น นะครับมือจับมือไว้ ประมาณนี้นะครับแล้วบิดอุ้ยโทษบิดแล้วเหวี่ยงมาแล้วเตะอย่างนี้นะครับ
You're gonna step the left foot and you're gonna turn. The right arm is gonna go down.
มือนี้เหวี่ยง
The right arm is gonna go down. Your left hand is gonna stay up. Right arm, right kick. So it's gonna look like this.
ยกขึ้นมา
Step,
เต็ปก้าวเตะก้าว
Step.
Step,
โอ้ย
come back.
Power, power.
Step.
โอ้ power
ปัง
อ่า
หลังได้พี่จังหวะเตะก้าวปัง
เงี้ยเนี่ย power, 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 power.
วันนี้เราปล่อยแขน
เยอะ
ก้าว
โอเค good, good.
Yeah, go.
ประมาณนี้นะครับ
Yep.
วางหลังให้เหมือนเดิมเลย จังหวะเราเตะ
โอ้โห good, good.
Why are you wearing a belly pad and I'm not?
โอ้โห good, good.
พร้อมนะครับ Are you ready? Are you ready?
We know she can kick.
โอเคนะ เตะโอเค go. ครับเตะต่ำปั๊ม5,000นะครับ
เอาทีละข้างเอาทีละข้างเออละข้างเอา
โอเค go. ตั้งไว้เตะหน้าได้ครับอย่าเตะต่ำอย่างเดียวครับยืนการมวย
ปั๊บปั๊บโอเค
ไป go. ตั้งไว้อันนี้ไม่ใช่บิดนะเอวบิดสะโพกด้วยครับ
ไปคิก
โอเค
อ่ะอยู่โอ้
สับสอบสับสอบ
Power, power มวยไทย power มวยไทย
โอเคการมวยครับไปครับ step go ปังเอวบิดสะโพกบิดไหล่เก้า ปังปั๊บครับ ไหล่นี้ไป มานี่ครับ โอเค move ไป go. ปังประมาณนี้ครับแต่อย่าหงายหลังเยอะขาตึงนะครับมา go. ปังมือทำไมไม่เหวี่ยง เหวี่ยงมือทิ้งด้วยนะพี่ มือไป go ตาม ช้าๆอย่างนี้ครับ
เตะแรง
โอเค switch side switch side
เตะแรง ไม่ใช่อย่าเตะบนเป้าดิเอาขึ้นไปอีกนิด
Switch side เก่งกาครับ ไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปอีกนิด
ไปไหนมานี่ ผู้หมัว
ยังไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
อ้าว
<coughs> ท่าเดิมกัน
มันจะเดินซอยเลย
เปลี่ยนกันไว้ครับมือไป เต็ม walk kick go
Step with your right,
ปั๊มเตะ
throw the left kick.
นี่เหวี่ยงทิ้งไปเหวี่ยงทิ้ง
So
ไป
you're gonna start this down with
Back back back
เตะไหนวะเนี่ย
back back yeah.
ครับ
ครับละมอน
ยามไว้
ครับ
What you're gonna do is this.
ประมาณนี้นะครับ
Step with your right, throw your left kick, left arm goes down, right hand stays up.
มายืนกันมวย ยืนกันมวยไว้ครับไปเก้าปึ๊บ ปั๊มมือไหนเหวี่ยง เก้าปึ๊บ ปึ้งประมาณนี้เราวางหลังได้พี่ วางหลังก็ได้ครับ
โอ้
โอเคโอเค
Kick ปังโอ้ย ซ้ายจบของจริง
คิก คิก
Relax relax ปั๊บ step ปัง กู Okay, so
มาโอเคพร้อมกันนะครับมาพร้อมกันพร้อมกันมา โอเคพร้อมกันครับมาลงไป go ป้ามไปจะใช้อย่างนี้ถูกต้องครับมามือไป go ป้ามไปมือบล็อกคิ้วครับในข้างนึงเหวี่ยงทิ้งไป ผิดไม่เป็นไรพี่ เก้าเรียบป้าม ประมาณนี้ครับค่อยๆแก้ครับ
Back ดิ no to front
พร้อมกันเก้า
control to back
มือไหนเหวี่ยง
leg you control to back foot
ขออีกทีนะครับพร้อมกันไป go
ปั๊บ
backward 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 change guard ปึ๊บ and kick ปึ้ง
Now you're gonna step back with the leg and then return the kick. Same leg.
โอเค
Come forward. You step back.
Back and kick ปัง
Okay.
โอเค
Good. You're gonna step back.
ครับ
ถอยสลับเตะ
Return with that leg. Clean.
โอเค การครับการไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวไม่ได้เตะเป้า โอเค โอเคโอเค move ไปโอเค
Power step no คู่เชียนคู่เชียนเออเนี่ย คู่เชียน Power power kick power power
โอเคนะพร้อมนะครับ
คู่เซียนคู่เซียน strong strong
พร้อมนะพร้อมนะ
เออ power นะ
โอเคไป
power
ตั้ง ใช่ครับเราจับเหมือนเดิมเตะเหมือนเดิมนะครับแค่ว่าเราถอยหลังเตะเฉยมา
เอ้า ปั๊บ แบบโอเค
You want to try to cut them in half.
One step ถอย up ปัง
Go through them, up and down.
No.
โอเค
<laughs>
โอเคพร้อมนะครับ backward back
ปัง
up kick
Left, go back with the left.
เตะ
Now return.
ครับ
Left.
กันมวยไว้ครับ
Good.
กันมวยไว้กันมวยไว้ครับไป ไป step back
ครับ
Go back to the right.
ปัง
What?
Step back
Back. Nope.
ปัง
เตะนี่ครับเตะ
Okay, now go left.
ปั๊บ
Go back.
ระวังครับกันมวยไว้ครับ
Left right left right control
Step
Good.
back
Go back with the right. Turn.
ตั้งไว้
อ่าละ
Okay, right side really good.
Yeah, good, good.
Back better step
Huh?
same same
เนี่ย no, back เนี่ย no ปั๊บปั๊บ
Oh, okay. Stay square when you go back, don't turn.
ปั๊บเนี่ยโอเค
So when you go back, see I stay square?
Yeah, โอเค
Yes.
อ่ะ
That makes it easier. Back.
No.
Walk back. To the right. See you turning? Stay square with it. When you step back,
ถอย เตะลง
เนี่ยนะ
Step back. Stay square. And turn. Step back with the right. Stay square. Turn. That's it.
โอเคโอเค
อ่ามาดีมาดี
มาครับมา หมูพร้อมนะครับมา เสมอกันเสมอกัน
หิวน้ำหิวท่ากันยังเนี่ย
ผมคอแห้ง
ฮะ
การมวยครับ
เหนื่อยกันยัง เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบรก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 
ครับ เนี่ยท่าสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นครับพักแล้วครับไป
เดี๋ยวเบรก
ขา เล็บด้านหน้า
อืม
โอเค step back ฮึบ
kick เลย kick เลยเตะเลยแหละถอยไปแล้วเตะเลย
โอเค move by back
ถอยแล้วเตะเลย โอเค back back
step back
เตะ
ปัง
โอเค
Step back
Step go kick
ที่มั่นใจ
ถอยแล้วเตะถอยแล้วเตะถอยแล้วเตะ เตะเลย Kick <laughs> Hand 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 hand.
แต่โน่เต็มเต็ม โอเคเอามาโน่นมาตรงโน่นเต็มไป
She having a lot of fun.
โดนปั๊บ
A lot. Again. Step back with the right. Return kick. Yeah. Oi. Good. Square now. Walk back with the left.
Hand hand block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 
Walk back.
Hand block good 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 block good.
Walk.
โอเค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 ปั๊บโอ้ Kick อ๋อ power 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 โอ้โอเคเบรกเบรกอ่ะ Same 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 อ่ะกล้ามท้องกล้ามท้องเขากินน้ำมาเนี่ย อ่ะ same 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 same.
One two one two one two 10 10.
โอ้ยโอ้ย Good.
โอเคเบรกเบรกเบรกกินน้ำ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 กินท่ากินน้ำกินท่ากินน้ำกินท่า เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ